วันนี้เรามาเดินเล่นที่ตลาดมีนบุรีกันนะคะ เขาก็จะมีจัดงานวัดชิงช้าสวรรค์ของเล่นขนมจีนน้ำยาต่างๆนี่ค่ะกระเพาะปลาก๋วยเตี๋ยวเรือ ต้มยำต่างๆแล้วแต่ชอบเลยนะคะ สั่งได้ หอยทอดผัดไทยนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ น้ำปั่นโคก อ่ะดูสิของกินเพียบเลยนะคะทุกคน พากกันไม่ทันเลยทีเดียวดูตามรูปกันไปเลยนะคะกะละแมก็มีนี่ อ่าขออ่าน้ำแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยงานวัดแบบนี้ แล้วก็มีเอานกเอา ฮิปโปจิ๋วมาด้วยนะเนี่ย เราชอบนกมากเลยฮิปโปจิ๋วหนู หมูน้อย หมูแคระอย่างนี้นะ นี่ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเหลือบไปดูนี่ค่ะงูยักษ์อยู่ที่คอเขาอยู่นะ เออทุกคนกระต่ายน้อยกับนกปูโก นี่ค่ะงานวัดก็จะต้องขาดไม่ได้ปลาโป่งปลาโป่งทุกคนตุ๊กตาตัวยักษ์ตัวใหญ่อย่างนี้เพียบเลยนะคะ จับฉลากปลาลูกดอกปลากระป๋อง แล้วก็นี่อะไรเอ่ยอ่ะจับลูกโป่งนะคะ ดูซิว่าได้อะไรกันบ้างนะคะอ่ะแล้วก็มาดูของกินกันค่ะทุกคนเพียบเลยนะคะ ไก่ย่งไก่ย่าง จิรพันธ์สองล้านนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เอ่อน้ำ ต่างๆ ผัดหมี่แบบนี้ขาดไม่ได้เลยทุกคน ผัดผัดแบบนี้นะคะ ชอบกินมากตอนเด็ก นี่ค่ะ ลูกชิ้น อ่ะ นี่เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะคะ อ้าวถังแตกแล้วก็ขนมเบื้อง อ่ะ เกาลงเกาลัดค่ะโป้งเหน่งอ่ะใช่ไหมเมื่อกี้เขาเรียกกัน ลูกชงลูกชิ้นนี่แมลงทอดจ้า แมลงทอดใครกินอะไรเป็นบ้างคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน แล้วก็ของหวานต่างๆ